Ah, mantap.
สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพิวชาการเรื่องค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงกนกวรรณ รู้ใสค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงอริสราแสนขวาค่ะ
พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนป้อวิทยาคมค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาศึกษาเอเรื่อง ราคายางพาราในแต่ละเดือนของคนในหมู่บ้านค่ะ
ไปดูกันเลย
ต้นยางพาราเข้ามาปลูกในประเทศไทยตั้งแต่สมัยที่ยังใช้ชื่อว่า สยาม ประมาณการว่าเป็นหลังพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ซึ่งช่วงนั้นได้มีการขยายเม็ดกล้ายางพาราจากพันยี่สิบสองต้นนำไปปลูกในประเทศต่างๆของทวีปเอเชีย หลักฐานเด่นชัดว่าเมื่อปีพศ สองสี่สี่สอง พญารัฐานุประดิษฐ์มหิศรภักดี หรือ คอซิมบี้ ณ ระยอง ได้นำต้นยางพาราต้นแรกของประเทศมาปลูกที่อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง จึงได้รับเกียรติว่าเป็นบิดาแห่งยาง
หนึ่ง ยางพาหนะ สอง ยางยืดและยางรัดของ สาม ถุงมือยาง สี่ รองเท้าและอุปกรณ์กีฬา ห้า สายพานลำเลียง หก ผลิตภัณฑ์ฟองน้ำ เจ็ด สื่อการเรียนการสอน แปด ผลิตภัณฑ์ใช้ในการก่อสร้าง เก้า ใช้ยางพาราผสมยางมะตอยสำหรับทำผิวถนน
เราไปเริ่มสัมภาษณ์ชาวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ โดยใช้คำถามว่าราคายางในเดือนไหนได้ราคาดีที่สุดค่ะ
ไปกันเลยค่ะ สัมภาษณ์บ้านหลังแรกกันดีกว่านะคะ
ดีเจสักรีมิก
มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรวกาก็กลับมามกรา มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรก ฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรวกากะกลับมามกรา กรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรวกาก็กลับมามกรา
จากการสอบถามสรุปได้ว่า ในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกา ธันวา ไปจนถึงมกรา น้ำยางขายได้ราคาดี
เพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาว พวกเราขอจบการนำเสนอ
พวกเราขอจบการนำเสนอไอ
ไอเอสเรื่อง
เอสเรื่อง ราคายางพาราในแต่ละเดือนของคนในหมู่บ้านไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
서로 눈치채고 있는
โอ๊
내 용
ยไปกันเลยค่ะ
눈치 좀 고백
สัมภาษณ์ชาวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยว
เอากะ
ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอริสรา แสนขวาค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนงใสค่ะ จะมาศึกษา ไอ เอส
너도 느끼잖아 이거 좀 웃기잖아.
สวัสดี
소설 속의 발단 전개 위기 절정 결말처럼 언제나 같은 프로세스. 딱 그 정도 뜨거웠다.